ตอนนี้ ได้ประสานข้อมูลกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ ในประเด็นสถานะคลื่นหรือมีทรายขึ้นมาใหม่มันก็จะกลบ ก็ทำให้น้อยลงจุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันซึมลงไปในพื้นทรายอะค่ะหลังจากนั้นก็เริ่มหายไปนะคะ รายงานก้อนวัตถุสีดำในลักษณะที่พบในจังหวัดสงขลา มาใหม่ รอบหลังเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะมีการตรวจสอบ 56 เนี่ยจะมีลักษณะเนี่ยค่ะ จุดที่เราไปสำรวจนะคะตอนไปสำรวจก็มีอาจจะเป็นคนละมุมก็จะเห็นว่า เริ่มไม่ค่อยมีอะไรอยู่นะคะในส่วนนี้เราก็มาเปรียบเทียบอย่างจุดที่1เนี่ยหมู่ที่1ที่ตำบล มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะคือ 13 หนึ่งครั้งนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยก็ครบรอบ3ปีก็มีปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของวันนี้ที่เราได้เรียนเชิญท่านแต่เรายังไม่รู้ว่าคือตรงนี้มันตอบได้แค่ว่าเป็นลักษณะของ หมู่ที่10หมู่ที่10ตำบลท่าบอนนะคะ เราก็จะพบว่า คราบ เห็นน้อยลงมากแล้วนะคะ ด้วยธรรมชาติค่ะ
ก็ แจ้งที่ประชุมทราบ
บอกเราซะเลยว่ามาจากไหนเราก็ได้จบเพราะอาจจะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยคุณน้ำก่อนนะคะน้ำที่ชายฝั่งเนี่ย เราก็จะเก็บน้ำไป5ตัว ตอนนี้
ไฟฟ้าด้วยเหรอ
ไปถึงนู่นด้วยเนี่ยเราก็
ไฟไทย
จะไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับมีรายงานของกรมควบคุมมลพิษเคยเก็บตัวอย่างดินทรายบริเวณพื้น ต่อค่ะ อำเภอสิงหนครและก็เก็บที่หมู่ที่10ตำบลนาทับอำเภอจะนะ